สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Bee Magic Tarot กันอีกครั้งนะคะ ก็เช่นเคยต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนที่เข้ามาในช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์หรือว่า Super Thanks แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาในช่อง ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในทุกวันนะคะ และขอให้จงหลุดพ้นขอให้จงหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง และอย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะคะสำหรับกิจกรรมวันพุธก็จะมีสัปดาห์หน้านะคะย้ำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวใกล้ๆจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ในวันพุธที่ 18 มิถุนายนเวลา 19:31 นะคะ 19.31 นาฬิกา จะเป็นการถามตอบเกี่ยวกับเรื่องของการตื่นรู้นะคะ ท่านใดสนใจเข้ามา ร่วมกิจกรรมก็เชิญได้นะคะ จะแปะลิงก์การประชุมไว้ให้นะคะ ก็ท่านใดที่ต้องการจะ เช็คพลังงานดูดวงส่วนตัวหรือต้องการจะเคลียร์ชำระล้างพลังงานมืดบอดมืดดำพลังงานลบที่มันตกค้างอยู่ในร่างกาย หรือตกค้างอยู่ในแต่ละจักระนะคะ ที่ไปได้รับมาจากภายนอกอะไรเงี้ยนะคะ ก็สอบถามแอดมินได้นะคะ หลังบ้าน นั่นเอง วันนี้ก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ไม่มีหัวข้อให้ไพ่เล่าเรื่อง สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีพลังงานดึงดูดให้เข้ามารับ ข้อมูลข่าวสารบางอย่างในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเช่นเคยขออนุญาตครูบาอาจารย์ของแต่ละท่านก่อน ในการเช็คพลังงานตัวตนก่อนนะคะว่าเป็นใครกันบ้างที่เข้ามาในวันนี้นะคะ มันเป็นแรนดอมก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะตรงทั้งหมดหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็เป็นได้นะถ้าดูแล้วไม่ใช่พลังงานเราก็สามารถกดก้าวข้ามไปได้เลยนะคะ แต่ก็ ฟังเอา เป็นเน้นได้ว่าเพื่อความเพลิดเพลินนะ <laughs> หรือว่าใครจะเก็บคีย์อะไรบางอย่างไปได้ก็ ให้น้อมรับแต่พลังงานที่ดีที่บวกไปแล้วกันนะคะ ใบแรก attachment เป็นผู้ที่เข้ามาวันนี้คืออะไรคะ longing desperation ติดกับดักอะไรบางอย่างมาเนิ่นนานเนาะ อันนี้มันเห็นทางออกแล้วแหละกำลังออกมาเดี๋ยวดูซิจะมีใบอะไรมาเสิร์ฟไหม แล้วก็ Elemental Nature Spirit for Element คือเป็นผู้ที่สามารถใช้พลังงานหรือเชื่อมต่อกับพลังงานของธรรมชาติได้นะเชื่อมต่อกับพลังงานของธาตุทั้งสี่ได้นั่น และช่วงนี้ confuse นิดนึงเนาะมันมีหลายทางเลือกมาให้ตัดสินใจ ซึ่งมันทำให้รู้สึกสับสนไม่แน่ใจเนาะ ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ เป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดู confuse มันเลยเหมือนกับติดกับดักเนาะ แต่ข้างในจริงๆแล้วเพื่อนๆเป็นคนที่อะไรคะมีพลังงานของ Archangel Scale คือเป็นผู้ที่ self acceptance compassion นะมีความเมตตา ความรักความปรารถนาดี พร้อมที่จะให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่นนะยอมรับตัวตนของตัวเองได้ ยอมรับกับผู้คนคนอื่นได้นั่นเองเนาะ ก็เป็นหนึ่งของพลังงานของคำว่ารักไร้เงื่อนไขเนาะ ได้ตัวนี้อ่ะขึ้นมาแล้วเนี่ย เหมือนติดกับดักอะไรมาเนิ่นนานแต่ว่า ออกมาแล้วนะคะ up from the deep releasing difficulty เหมือนกำลังขึ้นมาเนี่ยเดินมาจาก บันไดอาจจะหลุดออกมาจากค่ำคืนอันมืดมิดแห่งจิตวิญญาณในช่วงที่เรากำลังจะเปลี่ยน ลอกตัวตนเก่าไปสู่ตัวตนใหม่หรือลอกอัตตาอีโก้บางอย่างออกไปนะคะบางทีอ่ะช่วงที่เรากำลังจะ ปรับเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนตัวตนอ่ะอัตตาบางอย่างในตัวเราเขาไม่ยอมไงก็เลยต้องมีสถานการณ์สร้างนู่นนี่นั่นขึ้นมาให้เรา ไม่ไปต่อได้ง่ายๆไม่ให้เราปล่อยเขาไปอ่ะอย่าปล่อยฉันไปอะไรอย่างเงี้ยเก็บฉันไว้ก่อนนะเพราะอัตตาเขายังมีความสนุกอยู่ วิญญาณบางวิญญาณยังมีความสนุกยังมีความอยากเล่นอยากจะเพลิดเพลิน อ้อยอิงจมแช่นอนเนื่องอยู่กับอะไรบางเรื่องอยู่ใช่ไหม ก็บอกอยู่ก่อน อะไรเงี้ยเนาะก็เลยสร้างสถานการณ์ทำให้เรา ติดเนี่ยมันติดกับดักส่วนใหญ่สร้างมาจากกับดักที่ตัวสร้างขึ้นมาเองนั่นแหละค่ะ แต่ตอนนี้เพื่อนๆ up from the deep เนาะก้าวขึ้นมาแล้วค่ะด้วยพลังงานของคำว่า คู่กับพลังงานของ Archangel Scale เนาะคืออะไรอะ Self acceptance compassion แล้วก็ forgiveness ให้อภัยค่ะให้อภัยให้มีความรักความเมตตาจากข้างในให้อภัยตนเองอันดับแรกเนาะให้อภัยตัวเองได้แล้วก็ ยอมรับตัวเองในทุกด้านได้เนี่ยแหละค่ะไอ้ความ confuse ความนู่นที่นั่นที่มันเข้ามาเนี่ย มันจะหลุดออกไปและเพื่อนๆจึงหลุดพ้นนั่นเองเนาะ ก็ รักษาตัวนี้ให้ได้เสถียรนะคะ แล้วเราจะไปต่อได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายเนาะทีนี้มาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เข้ามาวันนี้ มาจากธาตุอะไรกันบ้างราศีอะไรกันบ้างนะคะธาตุอะไรคือดินน้ำลมไฟเนาะ ราศีอะไรบ้างนะคะก็ใน12ราศีนะคะ ใบแรก The World มาเลยครบพร้อมธาตุทั้ง4องค์น้อมรับด้วยนะคะพลังงาน The World สมบูรณ์บริบูรณ์พร้อมนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้และเป็นอิสระเสรีแล้วนะคะไม่ยึดติดต่อสิ่งใดเนี่ย ได้ออกสู่โลกกว้างแล้วไหมคะ บางคนอาจจะมีการเดินทางต่างประเทศไหมหรือได้ติดต่อประสานงานต่างประเทศสื่อออนไลน์อะไรอย่างนี้ The Star มาทั้ง Major Arcana หมดเลยอ่ะน้อมรับด้วยนะ The Star ตัวแทนลัคนาราศีกุมเนาะ อยู่ในช่วง ฟื้นฟูอ่ะโดดเด่นฟื้นฟูพลังงานตัวเองและช่วง balance ด้วยนะ และสี่เหรียญธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกัน เด็กถือถ้วยจะมีคนมาส่ง มอบข่าวสารให้ ข่าวดีอะไรหรือเปล่าคะหรือ sense สัมผัสเราจะเปิดมากขึ้นเนี่ย ช่วงนี้เนาะเพราะหลุดมาจากไอ้ Up from the Deep ไง8ไม้เท้าธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูพุ่งทะยานในช่วงนี้พุ่งทะยานราชินีถือถ้วยนะคะพอกลับมาโฟกัสที่ตัวเองไงมันก็เป็นอิสระเพราะเราไม่ไปยึดติดกับใครหรือสิ่งใดเนาะ ถ้วยค่ะ ก็คือธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สองถ้วยก็มานะคะ อยู่กับ The Star เนี่ย balance ทั้งคู่เลย มองในแง่ถ้ามาอย่างนี้ด้วยจะ ตีความในความรู้สึกส่วนตัวเนาะของคำว่าอยู่บนความเป็นกลาง พลังงานที่เท่าเทียม balance พลังงานตัวเองนะคะ ตัวนี้ <coughs> เจ็ดไม้เท้า ธาตุไฟนะคะ อันนี้ก็ธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกนะไพ่ถ้วยและธาตุไฟ ไพ่ไม้อะค่ะเจ็ดไม้เท้าอยู่ในช่วงที่ protect พลังงานตัวเองเนี่ย อันนี้กอดเก็บ protect พลังงานตัวเอง ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู มี เดี๋ยวธาตุลมเนาะ มีดินน้ำ มีดิน มีน้ำ มีไฟเนาะ แต่นี่ก็ครบพร้อมหมดแล้วค่ะ The World เนี่ย แล้วก็นี่ก็ธาตุไฟเหมือนกัน เด็กถือไม้เท้ากำลังเริ่มต้นทำอะไรเนี่ย เด็กมาสองคนเลยเป็นการเริ่มต้นใหม่หรือจะมีข่าวดีอะไรบางอย่าง ส่งมอบมาให้จากเซนส์สัมผัสที่เรามีอยู่จากการเชื่อมต่อของเรานั่นแหละค่ะ สิ่งที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นและจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ แล้วก็ บางท่านหรือบางพลังงานอยู่ในช่วงที่กำลัง balance พลังงานตัวเองอยู่จากหลังจากที่หลุดมาจากไอ้ Up from the Deep ได้นะคะ ทำให้เป็นอิสระเสรีไง ดู Major Arcana เป็นหลักก็คือ The World ค่ะ ใหญ่สุดในนี้แหละ The World คือ ครบพร้อมสมบูรณ์บริบูรณ์พร้อมนะ รักษาพลังงานตัวนี้ให้เสถียรนะคะ และ The Star นี่อยู่ในช่วงฟื้นฟูเนาะ และกำลัง balance พลังงานตัวเองอยู่และเป็นอิสระเสรีไม่ยึดติดต่อสิ่งใด คือ The Fool นั่นเอง ก็รักษาพลังงานตัวนี้ไว้ให้เสถียรนะคะ จะได้ เติบโตไปต่อได้อย่างรวดเร็วและก็ง่ายดายแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ที่เพื่อนๆตั้งไว้เนาะทางจิตวิญญาณของแต่ละคนเนาะ สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับไปเป็นพลังงานดั้งเดิมอะค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เลยตามที่คุณเขียนไว้เนาะ เอาที่สบายใจ <laughs> อะค่ะ ทีนี้ มาดูว่าไพ่สำหรับนี้จะบอกอะไรเพื่อนๆนะคะ ถ้าไม่สบายใจก็ <laughs> ไม่ทำใช่ไหม ถ้าทำแล้วทุกข์จะทำทำไมใช่ไหม ต้องทำให้สบายใจนะ ก็คือตามหลักพุทธ ถ้าศาสนาพุทธก็คือทำจิตใจให้มัน บริสุทธิ์อะค่ะ ขาวรอบบริสุทธิ์นั่นเอง ทำจิตให้บริสุทธิ์นั่นแหละค่ะ ให้ใจสบายเนี่ย กลับมาที่ ข้างในเรานะคะ ไม่ต้องส่งจิตไปข้างนอกนะ มาดูไพ่ใบแรก การเปลี่ยนแปลงชิ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมคะช่วงนี้ เชื่องช้า ดูซิว่าอะไรเชื่องช้า เชมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆแหละ แต่ว่าอะไรที่ว่าเชื่องช้าคะ ช้าแต่ถ้าเดินไม่หยุดก็ไปถึงเนาะ ในเรื่องของจิตวิญญาณผีเสื้อเนี่ย vibration การสั่นสะเทือน อันไม่ได้ ติดไพ่นะ หยิบให้ดู หนึ่งเดียว oneness มีคุณธรรม เดี๋ยวสับอีกรอบ ใบเกิดใหม่ค่ะ Death and Rebirth การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือเพื่อนๆจะมีการกำเนิดเกิดใหม่นะมันได้ลอกอัตตาตัวตนอีโก้ไปเนาะ อะไรที่เชื่องช้าการเติมเต็ม อาจจะดูเชื่องช้าแต่ก็เติมเต็ม fulfill มาเรื่อยๆนะ ช้าๆแต่ว่ายั่งยืนนะคะจิตวิญญาณ spiritual เนี่ย การสั่นสะเทือนเรื่องของจิตวิญญาณมันอยู่ที่แรงสั่นสะเทือนนั่นแหละค่ะมันเพราะทุกอย่างก็เป็นอะไรคะแค่นี้ไม่ได้วาดตัวให้เห็นเพราะว่าให้เห็นว่ามันเป็นพลังงานที่มันเปล่งออกมาจากข้างในนะ ข้างนอกเป็นแค่เปลือกนะคะ กายหยาบ กฎแห่งการกระทำ The law of karma is always fair พอเราเข้าใจอะค่ะว่าทุกอย่างทำอย่างไรก็ได้ผลเช่นนั้นว่าทุกอย่างก็ต้องกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันหมดเนาะ และของขวัญ แน่ของขวัญจะได้รับของขวัญอะไรคะจากการกระทำเนาะเพราะมาดูคู่ข้างๆนี้มาดูตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ค่ะเพื่อนๆจะได้รับของขวัญ จากสิ่งที่เราได้เคยลงมือลงแรงไปนะคะในเรื่องของ การเรียนรู้ฝึกตื่นรู้การพัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองนั่นแหละค่ะ อันเนี้ย ถ้าดูเรียงทั้ง5ใบเลยนะทีเดียวรวบก็จะแปลโดยรวมว่า เนี่ยเพื่อนๆหลังจากที่ได้ลอกตัวตนเก่าไปสู่ตัวตนใหม่เนี่ยตอนนี้เหมือนจะได้ Death and Rebirth เนาะ และการที่เราได้ Death and Rebirth มันจะมา fulfill เรื่องของจิตวิญญาณของเราและ ผลจากการที่เราได้ลงมือลงแรงฝึกปฏิบัติเรียนรู้ของเราเองเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆจะได้รับของขวัญอะไรบางอย่างเนาะ จากจักรวาลหรือจากครูบาอาจารย์จากหรือผลลัพธ์จากสิ่งที่เราได้กระทำไปนั่นแหละค่ะ จะเป็นของขวัญกลับมาให้เพื่อนๆเนาะ ทางด้านจิตวิญญาณจะได้เติมเต็ม fulfill หรือได้ เขาเรียกว่าอะไรนะเส้นสัมผัสจะเปิดมากขึ้นและได้เห็น ความสว่างกระจ่างแจ้งอะไรที่มากขึ้นก็เป็นได้เนาะ มัน Death and Rebirth อะ ลอกตัวตนเก่าแล้วก็ไปตัวตนใหม่เรื่อยๆจริงๆแล้วก็ ถ้าเอาจริงนะไม่ใช่ตัวตนใหม่หรอกกลับไปสู่ตัวตนดั้งเดิมจิตเดิมแท้ของเรามากกว่าเนาะลอกออกไปไง ลอกตัวตนที่ ตรงเนี้ยปัจจุบันขณะนี้ที่มันเอาเป็นอัตตาตัวตนอีโก้อะไรต่างๆออกไปลอกออกไปค่ะกระเทาะออกไป ละลายออกไปค่ะกลับไปสู่ความเป็นตัวตนที่แท้จริงภายในของเรานะคะอาจจะเป็นของขวัญที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ส่งมาให้ จากภายในก็เป็นได้นะอาจจะเป็นการตระหนักรู้ตื่นรู้บางอย่างหรือเก็ต อะไรบางอย่างหรือได้ แง่คิดวิธีการ ปฏิบัติอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเติบโตได้อย่างรวดเร็วก็เป็นได้เนาะเพราะว่า ให้ยืนพื้นตัวนี้คือคำว่ามีคุณธรรมนะคะ ถ้าเราเข้าใจคำว่าหนึ่งเดียวค่ะทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกันหมดเราจะไม่ไปอะไรค่ะ ไปแบ่งแยกใครไปตัดสินใครไปคาดหวังเพราะว่าอะไรคะพอเริ่ม คาดมาจากว่าเราไปยึดไงพอยึดปุ๊บก็ต้องคาดแล้ว <laughs> ยึดไว้คาดไว้ยึดติดไว้ คาดแล้วต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องได้อย่างใจฉันนะต้องเป็นอย่างนี้เราทำงี้แล้วมันดีนะต้องทำอย่างนี้สิถ้าไม่ทำแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันเป็นเรื่องของเขานะคะไม่ใช่เรื่องของเราเพราะว่า เขาอาจจะเขียนบทบาทของเขามาณ ขณะเวลานั้นเป็นเช่นนั้นก็ได้ค่ะ เราแค่ทำพลังงานของเราให้ดีค่ะ ถ้าเราอยู่ใกล้เขาหรือพลังงานดีๆของเราจะแผ่ ไปให้เขาเปลี่ยนแปลงเองนะคะ แต่ถ้าเขาแบบว่าอยู่ในขั้นสุดของพลังงานที่ ดิ่งดาวหรือลบมากๆเราอาจจะโดนดูดนะ ต้องรู้จักพลังงานตัวเองด้วยเนาะ รู้จัก protect ค่ะ รู้จัก protect พลังงานตัวเอง รู้จักพลังงานตัวเองด้วย รู้จักพลังงานของผู้คนรอบข้างเนี่ยสัมผัสรับรู้ให้ได้ว่าเขาเป็นพลังงานใน step ไหนคะ ถ้าไปอยู่ในหมู่ผู้คนที่พอเรายกขึ้นมาเยอะแล้ว แต่อยู่ในหมู่ที่เขายังไม่ขยับเนี่ย เราต้อง protect ด้วยนะคะ แล้วก็ ป้องกันพลังงานตัวเองอะเดี๋ยวแล้วแต่เราต้องไม่ไปคาดหวังแล้วไปตัดสินอะไรเขานะว่า ไม่ดีไม่ใช่ไม่ชอบเลยค่ะ เขาจะไม่เปลี่ยนเนาะเพราะเขาก็ยังจะสะท้อนให้คุณเห็นอยู่นั่นแหละว่าคุณยังมีความรู้สึกเช่นนั้นอยู่กับเขาอยู่นะ ถ้าคุณดับได้ค่ะ ดับได้กลับมาอยู่กับตนเองเขาจะเป็นค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองและยกขึ้นมาเองนะคะ ถ้าในลักษณะความสัมพันธ์ที่มันตัดกันไม่ได้ อย่างเช่นคนในครอบครัวอะไรเงี้ย เนาะ เขาจะยกขึ้นมาเอง เขาจะค่อยๆยกขึ้นมาเองค่ะ แต่อย่าไปยึดเขา อย่าไปคาดหวัง อย่าไปตัดสินเขาว่า ไม่ได้เป็นแนวทางที่มันควรจะเป็น แต่ มันเป็นความคิดเราหรือเปล่าที่เราคิดไปว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น นะคะ นั่นเองเนาะ เข้าใจคำว่าเป็นหนึ่งเดียวค่ะ แล้วคุณจะไม่ไปคาดหวังไปตัดสินหรือไปแบ่งแยกใคร oneness นะคะ ก็เริ่มจากตัวเราก็ต้องเข้าใจตัวเองก่อนใช่ไหม เข้าใจอ่ะ สร้างแรงสั่นสะเทือนของตัวเองเนี่ย ทางด้านจิตวิญญาณของตัวเองขึ้นมาเนี่ย ให้มันยกสูงขึ้นไปก่อนก็ต้องยอมรับตัวเองให้ได้นะคะ ในทุกเหลี่ยมทุกมุมนะคะ ไร้เงื่อนไขกับตัวเองให้ได้ก่อนค่ะ รักตัวเองให้ได้ 100% จะ 100% ได้ยังไง ถ้ายังมีบางมุมที่เราไม่ชอบตัวเองใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ต้องเคลียร์และให้อภัยตนเอง ยอมรับตัวเองในทุกด้านทุกเหลี่ยมทุกมุม และเพื่อนๆก็จะ สามารถแผ่กระจายตัวนี้ไปสู่ผู้อื่นได้เนาะ ก็คือการอะไรยอมรับผู้อื่น การไม่ไปตัดสินผู้อื่น การรับรู้ตามความเป็นจริงเนาะ เป็นหนึ่งเดียวกับตนเองให้ได้ก่อน ถึงจะเป็นหนึ่งเดียวกับคนอื่นได้ กับสรรพสิ่งได้ ถึงจะไร้เงื่อนไขกับ ผู้อื่นได้ ก็ต้องไร้เงื่อนไขกับตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็ถึงจะไป ไร้เงื่อนไขกับทุกสรรพสิ่งได้นั่นเองเนาะ สุดท้ายแล้ว กลับมาที่ตัวเองนะคะ กลับมาที่โลกภายในของเรานะ ไม่ต้องส่งจิต หรือส่งพลังงานไปยึดโยงใครนะคะ แบตเตอรี่เรามันจะหมดเร็วและอ่อนล้าได้ง่ายเนาะ กลับมาอยู่กับตัวเองอะทำพลังงานของเรามัน fulfill ทำแท่งพลังงานของเราให้มันเติมเต็มนะคะ fulfill ตัวเนี้ย ถึงแม้จะดูความรู้สึกเพื่อนๆเลยดูรู้สึกมันเชื่องช้าซะเหลือเกิน นะคะทำไม ไม่ไปนู่นนี่นั่นเหมือนกันแต่เราอาจจะไม่รู้หรอกว่าคนอื่นที่เราว่าที่เราเห็นน่ะทำไมมันไปเร็วไปนู่นนี่นั่นเขาสะสมมาไม่รู้กี่แสนล้านชาติโกด <laughs> แล้วก็ไม่รู้อ่ะพอมาถึงตรงนี้ก็เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บไปอย่างรวดเร็ว เราอาจจะไม่ได้ว่าเกิดมาเท่าเขาหรือเราอาจจะไม่ได้สั่งสมบารมีหรือทำอะไรมาบางอย่างเหมือนเขาก็ได้เป็นแค่เราไม่รู้ไง อวิชชาไงความไม่รู้แต่ไปตีความเองอุ้ย ทำงี้แป๊บเดียวทำไมคนนี้ไปเร็วทำไมคนนี้ มันแล้วแต่คนไม่เหมือนกันนะคะกลับมาอยู่กับตนเองนะคะการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เพื่อนๆ เติบโต ด้วยการที่เข้าใจของคำว่าเป็นหนึ่งเดียวนั่นแหละ เพราะทุกอย่างก็ล้วนเกิดจากอะไรคะ กฎแห่งการกระทำเนาะ เดี๋ยวเราเอากรรมะเนี่ยเอาเวแฟร์ค่ะ ใครจะไม่เชื่อกฎแห่งกรรมหรืออะไรใดๆก็ตามก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเนาะ แต่ยังไงแล้ว ปรุงอาหารแบบไหนมันก็ตั้งใจจะปรุงอะไรมันก็ต้องได้ผลลัพธ์ของอาหารชนิดนั้นนะไหม คุณจะบอกว่า <laughs> คุณจะไม่ได้รับผลอะไรใดๆเลย มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ อย่างน้อยเริ่มจากความคิดนั่นแหละ นะ แค่คิดแค่ไม่จำแค่นั้นเอง ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้รับผล แต่สุดท้ายแล้ว ทุกอย่างมันจะต้องสะท้อนย้อนกลับมาเคลียร์ออกมาให้หมดอะณวันหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นห่วงเวลาหนึ่งที่รู้สึกว่าโอ๊ยไม่เห็นจะได้รับอะไรเลยทำไม ที่เขาพูดกันว่า เอ๊ะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วใช่ไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อน ทำไมบางคนไม่เห็นได้รับ มันเป็นตามความรู้สึกของเราไงว่าทำไมเขาไม่ได้รับ แต่เราไม่รู้หรอกเขาอาจจะได้รับแล้วก็ได้ทางด้านจิตใจอันดับแรก แต่ทางด้านกายภาพที่เขาสะสมอะไรของเขามานู่นนี่นั่นมาเนิ่นนานมันมากมายไง มันยังไม่หมดไง น้ำมันมันยังไม่หมด แต่เมื่อใดที่เขาไม่ได้เติมของใหม่เข้าไป พอเติมมันก็เติมไปเรื่อยๆใช่ไหม มันก็ไม่หมดง่ายไง แต่ถ้าวันใดที่คนนั้นเขาไม่ได้เติมอะไรลงไปเลย เขาไม่สะสมของใหม่เข้าไปนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องกังวลเลย รถมันก็ต้องดับแน่นอนเป็นเรื่องปกติ นะคะ กลับมาสนใจที่ตนเองนะคะ ไม่ต้องไปส่งจิตออกนอก ไปสนใจเรื่องของคนอื่น กิริยาของคนอื่น มาดูที่ตัวเราทำงานของเราให้เต็มพอสุดท้ายแล้ว คนที่จะหลุดพ้นคือจิตเราดวงเดียวเนาะ ถ้าเราไม่ได้ปรารถนา ที่จะ โปรดสรรพสัตว์ช่วยเหลือสรรพสัตว์เป็น สายพระโพธิสัตว์เนาะ เราก็นำพาตัวเองออกไปคนเดียว ผู้เดียว สาวกภูมินะคะ ก็ไป หรือใครที่ปรารถนาที่ฝึกปฏิบัติเป็นแนวทางของตัวเอง อย่างเช่นถ้าทางแนวพุทธเนาะ อันนี้เป็นองค์ความรู้เก็บความรู้แล้วกันนะ เล่าให้ฟังก็คือ ปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็คือ ก็ไปของเราผู้เดียวค่ะ ไม่ได้มาต้องมาเผยแผ่ธรรมอะไร หรือโปรดสรรพสัตว์เหมือนอย่างเช่น พระโพธิสัตว์หรือผู้ที่ปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในการต่อไปเนาะ ประมาณนี้ นะคะ ต้องมีเมตตาอย่างสูงนะคะ ใครที่ปรารถนา เช่นนั้น นั่นเองในการที่จะ เป็นสายพระโพธิสัตว์ก็อย่างเช่นสายหลวงปู่ดูเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เมตตานำค่ะ เมตตาอย่างที่สุด เพราะต้องการให้ทุกคนหลุดพ้นนั่นเองเนาะ อย่างเช่นถ้าอะไรนะคะ ของทางสายจีนนะคะ มีพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งที่ปรารถนาที่จะให้สัตว์นรกหลุดพ้นทั้งหมด ตราบใดที่สัตว์นรกยังไม่หลุดพ้นท่านก็จะไม่หลุดพ้นเช่นเดียวกัน ก็คือพระกสิคันอะไรนะ กสิคันกะ โพธิสัตว์อะค่ะ ชื่อเรียกยากนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษถ้าเรียกผิด <laughs> กติสิคันกับโพธิสัตว์ ก็คือ ท่านจะลงไปอยู่โปรดสรรพสัตว์นรกที่นรกเลยอะไรประมาณนี้เนาะ อันนั้นก็ตาม ที่ ความเชื่อความรู้ที่ส่งต่อกันมาเนาะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าอีกสองสำรับจะมาบอกอะไรเพื่อนๆเนาะ พูดอะไรเนี่ยไปเรื่อยเลย <laughs> คนที่ ก็ถือว่าฟังเพลินๆเป็นความรู้ ทั่วไปแล้วกันนะคะ ความรู้เพิ่มเติมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีความรู้ด้านนี้ กติสิคัน โพธิสัตว์เนาะ ถ้าเรียกผิดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แต่อันนี้คือท่านเมตตาสูงสุดมาก เมื่อไหร่ล่ะสัตว์นรกถึงจะหลุดพ้นหมด 8ถ้วยนะคะ ใบแรก เนี่ยแต่ละถ้วยก็จะมี รูปในแต่ละถ้วยดูมีสิ่งต่างๆอยู่ในถ้วยด้วยเนาะ เรื่องของมีทั้ง Angel ด้วยเนาะ นะคะ เป็นการเลื่อนระดับค่ะ เติมเต็ม fulfill เพราะแต่ในแต่ละถ้วยนี่ไม่ได้เป็นถ้วยที่ว่างนะ เป็นถ้วยที่เติมเต็มไปหมดแล้วอ่ะ เพื่อนๆจะได้มีการเลื่อนระดับยกระดับ อีก2ถ้วยก็เต็มร้อยแล้วนะคะ ตัวเนี้ยทำพลังงานตัวเองให้เต็มนะคะ ให้บริบูรณ์สมบูรณ์พร้อมเนาะ หันหลัง <laughs> 7ดาบ แหม มีเกราะคุ้มกันตัวเองด้วยเนาะ นี่อะไรคะ Death Death ก็มาเหมือนอันเมื่อกี้ Death and Rebirth ดูว่า Death จะคู่กับอะไร ไม่มีใครหลีกพ้นนะตอนนี้เป็นเรื่องปกติ แล้วแค่ย้ายร่างเนาะ จิตจริงๆยังไม่ได้ตายไปจริงๆอะค่ะ ถ้าย้ายร่างอะจริง ถ้ายังไม่หลุดพ้นจากวัฏฏะตรงเนี้ย 9ดาบ เปลี่ยนร่างค่ะ ย้ายไปตามนิยายที่เราเขียนไว้อะ เขียนเรื่องปรุงแต่งไว้เยอะแยะมากมายอะ สังขารที่สร้างไว้ล่วงหน้าแล้ว เยอะแยะมากมายเลย ก็ต้องไปอยู่ในร่างนั้นเพื่อเล่นละครต่อในบทที่เขียนไว้เนาะ <laughs> อัศวินถือเหรียญนะ อันนี้พร้อมลุยพร้อมไขว้นะคะ ใส่ชุดเกราะป้องกันตัวเองอย่างดีเนาะ เล่นกันให้สนุกนะ <laughs> เพราะจิตวิญญาณเลือกที่จะอะไรคะ ต้องการจะเรียนรู้ไง รู้แล้วก็ไปต่อนะคะ อย่าเรียนซ้ำชั้นให้บ่อย เพราะว่า <laughs> เวลามีค่า The Hermit นะ นี่กลับไปอยู่กับตนเองเนาะ จะได้ตระหนักรู้ตื่นรู้มากขึ้นเนาะ Major Arcana ตอนนี้มี Death กับ The Hermit แล้วก็ Devil ก็มาค่ะ ไม่ยอมมาอีกใบหนึ่ง และอันนี้อะไรคะ เด็ก ถือดาบ อันนี้คือถือธนู สำหรับนี้เป็นธนูนะ ดาบของเขา คืออาวุธของเขาอะ ปัญญาที่มีอยู่ในตัว อาวุธครบมือพร้อม สี่ถ้วยนะจะได้รับส่งมอบอะไรบางอย่าง จากเบื้องบนนะคะ เนี่ย ยื่นมาหันหลังไปดูด้วยนะ มาอีกแล้วเด็กเรนโบว์ครอบครัวเรนโบว์มีสายรุ้งอยู่เบื้องหลัง นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้อง เด็ก ไพ่ Ten of Cups ที่มีสายรุ้งแล้วก็มีรูปของเด็กนะคะ ในความรู้สึกส่วนตัวนะ ส่วนตัวแล้วกัน ฟีลนึกไปถึงเด็กหรือครอบครัวเรนโบว์อะค่ะ ตอนเนี้ย มาคู่กับ เรื่องที่หนึ่งมันจะ เหินไปหน่อย อันนี้ค่ะ อัศวินถือเหรียญ อันนี้ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเหมือนกับใครที่มีโปรเจกต์หรือทำอะไรเกี่ยวกับด้านนี้เนาะหรือต้อง มีการสร้างหรือนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นช่วงที่ต้องเริ่มลงมือทำเนาะเหมือนเป็นช่วงที่จะได้เริ่มลงมือทำอะ พอมาเริ่มก้าวแล้ว แล้วก็มีเกราะคุ้มกันตัวเองพร้อมนะคะ พร้อมลุยเนี่ย แล้วก็เหมือนทรัพย์อะ ไม่ใช่ก้อนเล็กด้วยเนาะเนี่ยลอยอยู่ เหรียญก้อนใหญ่ก้อนโตเลยแหละ รออยู่ให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้เนาะ เนี่ยค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่จะต้อง เริ่มดำเนินการทำอะไรบางอย่างนะคะ เหมือนไพ่มาบอกนะ ช่วงนี้มีโปรเจกต์มีอะไรก็ลุยได้เลยนะคะ มีเกราะคุ้มกันภัยให้เราอยู่แล้วเนาะ และการเงินเหมือนเปิดแล้ว มีคนมาส่งมอบทรัพย์ให้หรือเปล่า นั่นเองแหละ ช่วงนี้เพื่อนๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังมาส่งมอบอะไรให้อยู่นะคะ หันกลับไปดูเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมอบอะไรให้ข้างหลังนะคะ อย่า ติดหรือ จมอยู่กับไอ้เรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวในอดีตเนาะความเบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังอะไรอย่างนี้นะคะ ให้หันกลับมาค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆมี อันนี้เป็นอาวุธอยู่แล้วนะ เป็นเกราะป้องกันค่ะ ดาบเก้าดาบเนาะ เหมือนเป็นเกราะป้องกันภัยให้เราอยู่แล้วนะคะ หันกลับมาค่ะ มีแสงสว่าง ปักอยู่โดยรอบข้างในนะ ให้ดึงดาบหรือดึงอะไรนี้เอามาใช้ในการป้องกันตัวเองนะคะ เอามาสู้ เอามาไขว้ แล้วให้หลุดจากไอ้ความอะไรคะ เบื่อหน่าย ท้อแท้ สิ้นหวังนะคะ ตรงเนี้ยออกไป และคุณจะได้เห็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบมาให้นะคะ จากเบื้องบนนั่นเอง ช่วงนี้เดทนะคู่กับเด็กถือดาบคืออะไรคะ ให้เราเข้าใจนะในหลักสัจธรรมความเป็นจริงอะคำว่า death and rebirth อะเพราะว่าไม่มีใครที่จะหนีพ้นในสิ่งนี้ไปได้เนาะใช้ ปัญญา wisdom ที่มีอยู่ในตนเองนะคือดาบ แล้วก็ความเด็ดขาดชัดเจนนะตัดออกไปเรื่องการจะมีเกิดทางการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ เข้าใจหลักสัจธรรมความเป็นจริงตรงนั้นนะและเพื่อนๆจะก้าวข้ามบทตัวนี้ไปได้หากเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ขึ้นมาเนาะ นั่นเองนะ เพราะว่ามันต้องอะไรคะ death and rebirth อะแค่เปลี่ยนร่างนะคะย้ายร่างไปอยู่ร่างใหม่แค่นั้นเองเนาะ ให้ใช้ ความแข็งแกร่งความเข้มแข็งที่มีอยู่ในตนเองนะ ถ้าใครเจอ หรือพบเจอเกี่ยวกับเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ คือ ให้ใช้ปัญญาที่มีอยู่ในตัวเองนะ ดึงความแข็งแกร่งของตัวเองออกมา เอาปัญญาที่มีอยู่ออกมาเป็นอาวุธในการยิงออกไป อย่าทำให้ตัวเองเศร้าโศกเสียใจหรือว่าเบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังเนาะ เพราะว่าเรามีเกราะคุ้มกันภัยอยู่แล้วเนาะ และมี Devil ขึ้นมาด้วย เราจะหลุดจาก Devil ขึ้นมาออกมาได้ไงคะ Devil ส่วนมีเป็นตัวล่อค่ะ มาล่อมาล่ามเราไว้เนี่ย มือเราก็ยังว่างอยู่เอามือเนี่ยนะ เปิดเอาผ้าพรางตาออกนะ แล้วหยิบดาบตัวนี้ออกมาที่เป็นเกราะป้องกันเราอยู่แล้วค่ะ มาตัดผ้าออกตัดเชือกออกเราก็จะหลุดจากอัตตาตัวตนอีโก้หรือตัว Devil ที่มันมาครอบงำหรือมาล่อลวงเราได้ค่ะ ด้วยการอะไรคะ หลักการกลับไปทำอยู่กับตนเองเนาะทำสมาธิจิตอะ ปฏิบัติ เชื่อมจิตเข้าสู่ภายในของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้เห็นความเป็นจริงแท้ แน่นอนว่าทุกอย่างล้วนมาแค่ล่อลวงนะอย่างเช่น Devil เขามีหน้าที่แค่ล่อลวงยื่นข้อเสนอนะแต่เราอะ มีอาวุธอยู่ในตัวแล้วคือปัญญาและความแข็งแกร่งของตัวเองนะเอามาตัดตัวนี้ ให้เท่าทันการล่อลวงของสิ่งต่างๆ แล้วคุณจะหลุดพ้นเพราะมือคุณก็ว่างคุณก็เอามือเนี่ย เอาผ้าออกแล้วหยิบดาบออกมา ตัดเชือกออกก็หลุดออกมาแล้วค่ะ แค่นั้นเองเนาะ ช่วงนี้เพื่อนๆจะได้เลื่อนระดับเนาะจากการที่แต่ขอให้หันกลับมาฝึกปฏิบัติอยู่กับตนเองปลีกวิเวกให้มากขึ้นนะคะ แล้วคุณจะได้เห็นทุกอย่างมันสว่างกระจ่างแจ้งมากยิ่งขึ้นและเติมเต็มข้างในที่มันขาดหายไปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังมอบของขวัญบางอย่างให้อยู่นะคะ พอเพื่อนๆมีปัญญา มี wisdom อยู่ในตัวเองเนาะเอามาใช้เป็นเกราะป้องกันตัวเองนะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นไพ่จะ มาบอกประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในทุกๆวันนะคะและขอให้จงหลุดพ้นนะหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ